กวาง AB เดอะมอลล์กับเพลงชวิตาที่นาทีที่ข้างรักหวานเวอร์เลยค่ะแล้วจ้าหวานได้นะจ้า ตัวไม่พอร้องเพลงคู่กันอีกด้วยสำหรับคู่รักใหม่แห่งของวงการบันเทิง กวางกับศิลปินที่โชคดีโรสตีที่หรือว่ากวาง AB เดอะมอลล์นั่นเองและกับเพลงศิวิตาและอดีตนางเอกช่อง7และก่อนหน้านี้ก็ได้เปิดตัวฟ้าผ่ากลางห้ามกลางโซเชียลผ่านทางอีก IG ทำเอาแฟนคลับแตกตื่นกันฮือฮากันต้อนรับเดือนแห่งความรักกันเลยทีเดียว ล่าสุดก็มีคนไปขุดคุยความหวานของคู่นี้ให้มาเพิ่มเติมว่าจะเจอในคลิปในพักร้อนในคู่นี้ก็มาเพิ่มเติมได้เจอว่าในคลิปก็พักร้อนคู่นี้ก็ได้จับไมค์และก็เล่นกีตาร์ขึ้นบนเวทีและก็บรรเลงเพลงรักอย่างรักแท้ก็ยังไงก็ของน้ำตาชานั้นรักนี้ก็ทำเอาเพื่อนรักอย่างแพทนั้นแพทชรันยูอดใจไม่ไหวเข้ามาแชร์คลิปโมเมนต์สวีทหวานของกวางกับเพลงผ่านทาง IG เลยทีเดียวค่ะ